สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันกับผมปาล์ม3บาท5บาทนะครับ กับการอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับเพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับ ก็แน่นอนวันนี้ก็คงมีเรื่องของความพร้อมก่อนที่เชลซีจะลงเตะใน FIFA Club World Cup ในเกมแรก รวมไปถึงข่าวตลาดซื้อขายนักเตะนะครับ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันหน่อยว่ามีอะไรกันบ้าง ซึ่งเหมือนเดิมฮะก่อนอื่นเลยขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีครับ อย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ ดูฟุตบอลสดชื่นเชียร์เชลซีแบบสุดมันต้องสิงห์เลมอนโซดามีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับ ใครสนใจอยากจะลองหาดื่มดูเนี่ย เข้าไปที่เซเว่นเปิดตู้เลือกสิงห์เลมอนโซดาเลยนะครับ แล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ของทริงครับทริง Magic Sponge ครับ เกมจบคราบหมดด้วยทริงนะฮะ อยากสนับสนุนช่องปาล์ม3บาท5บาทนี่เลยฮะ สั่งซื้อทริงครับ ฟองน้ำมหัศจรรย์ครับ อยากรู้ว่ามันแตกต่างจากฟองน้ำธรรมดายังไงนะฮะ ก็สั่งซื้อได้ผ่านทาง Shopee เดี๋ยวผมปักตะกร้าไว้ให้นะ ใครสนใจก็สั่งซื้อกันได้ ช่วงนี้ก็โปรโมชั่นพิเศษครับ ซื้อ 10 แถม 3 แต่ว่าโปรนี้เนี่ยต้อง add ไลน์ไปสั่งซื้อนะครับ ก็ Shrink Official ฝากด้วยแล้วกันนะครับอ่ะไปว่ากันถึงข่าวที่น่าสนใจเรื่องตลาดซื้อขายนักเตะ แล้วก็ความพร้อมก่อนเกม FIFA Club World Cup ครับ เริ่มที่เบนจาคอบรายงานว่าเคนดี้ปาเอสครับจะเดินทางไปที่สหรัฐอเมริกาและร่วมฝึกซ้อมกับเชลซีในช่วงรายการชิงแชมป์สโมสรโลกแต่ตัวนักเตะเนี่ยจะไม่ได้ลงเล่นครับ เนื่องจากยังไม่ได้ลงทะเบียนไว้ในรอบแบ่งกลุ่ม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมีส่วนร่วมกับการซ้อมแต่ไม่ได้เล่นนะฮะ ขณะเดียวกันครับ มีรายละเอียดเรื่องของเงินรางวัลที่แต่ละทีมจะได้ในรายการนี้ BBC เนี่ยเขาตีข่าวว่าเชลซีเนี่ยจะรับเงินเข้ากระเป๋าทันทีครับราวๆ 9.6 ล้านปอนด์ถึง 29.6 ล้านปอนด์เพียงแค่เข้าร่วมการแข่งขันนะครับ โดยไม่ต้องลงเล่นแม้แต่นัดเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ย เชลซีได้เงินแน่ๆ อยู่ระหว่าง 10 ถึง 30 ล้านปอนด์ประมาณนี้ คือมีเงินแน่ๆในกระเป๋า แต่ถ้าเกมนัดแรกเราเจอ LAFC ครับ ถ้าเชลซีชนะได้เนี่ย จะได้เงินที่ 1.5 ล้านปอนด์ ขณะที่ถ้าเสมอเนี่ยจะได้ที่ 800,000 ปอนด์นะครับ โดยที่ BBC เนี่ยเขาสรุปเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ ในรายการนี้ถ้าลงแข่งขันจะได้อะไรบ้าง เริ่มจากการชนะในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยจะได้ 1.5 ล้านปอนด์ต่อนัดนะครับ เสมอได้ 800,000 รอบ 16 ทีมสุดท้ายเนี่ยนะฮะจะได้ถึง 5.8 ล้านปอนด์ รอบก่อนรองชนะเลิศได้อีก 10.2 ล้านปอนด์ รอบรองชนะเลิศได้ 16.3 ล้านปอนด์ แชมป์เนี่ยจะได้รับเงินเพิ่ม 31 ล้านปอนด์ เพราะฉะนั้นเนี่ยเงินรางวัลสูงสุดถ้าสามารถคว้าชัยชนะในทัวร์นาเมนต์นี้ได้ทั้งหมดไปถึงแชมป์ได้จะได้สูงถึง 97 ล้านปอนด์นะครับ หลายคนไปเปรียบเทียบบอกว่าโอ้ในแชมเปี้ยนลีกได้ทีมแชมป์เปเชได้ 136 ล้านปอนด์ได้เยอะ แชมเปี้ยนลีกนี่เล่นทั้งฤดูกาลนะฮะ 7-8 เดือนนะฮะ นี่ทัวร์นาเมนต์เดียวเดือนเดียวนะฮะ เดือนเดียวนะครับ กดไปเกือบ100 ล้านปอนด์นะครับ ขณะเดียวกันครับ <coughs> ก็มีรายงาน จากกาเซต้าเดโลสปอร์ตรายงานว่าเชลซีเนี่ยจะมีลงแข่งนัดกระชับมิตรกับเอซีมิลานด้วยในวันที่ 10 สิงหาคมที่เมืองดับลินประเทศไอร์แลนด์นะฮะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นเกม โปรแกรมอุ่นเครื่องที่จะมีเพิ่มเข้ามา ขณะเดียวกันนะครับก็มีรายงานว่าเชลซีเนี่ยเตรียมกลับเรียกว่ากลับมาเจรจาเพื่อคว้าตัวไบรอันเอเดเซนเตอร์แบ็กของสโมสรมอเตอร์ลูบลินอีกครั้งในสัปดาห์หน้านะครับไม่รู้ใครเหมือนกันโดยที่เขาบอกว่าในดีลนี้เนี่ยนะทางเอเดจะถูกส่งไปยืมตัวกับสตาร์บุกแทนที่มามาดูซานะครับ ขณะเดียวกันเริ่มมีบทสัมภาษณ์ของมาริสกาก็พูดถึงเลียมดีแลบครับบอกว่าผมเคยเป็นโค้ชให้กับดีแลบตอนอยู่ชุด U21 ของแมนซิตี้เขามีประสบการณ์ใน Premier League แล้วนะครับเขาตกชั้นกับอิปสวิชแต่ได้ยิงถึง12ประตูเขาเป็นนักเตะที่แข็งแกร่งมากคนหนึ่งนะครับ ขณะเดียวกันมาริสกาก็พูดถึงเอซูโก้กับมามาดูซาพวกเขาต้องใช้เวลาครับเพราะทั้งคู่เกิดในปี 2005 เราต้องดูว่าเมื่อไหร่เขาจะพร้อมครับแต่ในระยะยาวแล้วเนี่ยทั้งสองคนเป็นนักเตะที่มีศักยภาพสูงมากๆส่วนลาเวียให้สัมภาษณ์ครับพูดถึงเป้าหมายในสโมสรโลกนะครับเขาบอกว่าพวกเราทุกคนมีหัวจิตหัวใจของผู้ชนะครับเราอยากจะคว้าแชมป์และสร้างประวัติศาสตร์เพราะมันไม่ใช่สิ่งที่จะเกิดขึ้นได้บ่อยนัก นอกจากนี้ลาเวียก็พูดถึงมาเรสกาครับบอกว่าจนถึงตอนนี้เนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยมครับภายใต้การทำงานกับมาเรสกาเขาเคยเป็นนักฟุตบอลมาก่อนครับผมคิดว่าคุณสมบัติหลักของเขาคือเข้าใจนักเตะและเข้าใจความรู้สึกของเรา ในแต่ละสถานการณ์ ส่วนข่าวอื่นที่น่าสนใจนะข่าวเชลซีเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าจริงๆค่อนข้างเงียบนะครับมี อื่นๆเพิ่มเติม อัปเดตเรื่องของวิกตอร์เกลเกเรสหน่อยแต่ว่าช่วงหลังเชลซีก็แทบจะไม่ได้มีข่าว กับเกลเกเรสนะส่วนใหญ่จะเป็นทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากกว่าก่อนหน้านี้มีข่าวเรื่องเขาไม่พอใจสโมสรล่าสุดโรมาโน่รายงานครับ สิ่งสำคัญอันดับแรกของเกลเคเรสคือการย้ายไปร่วมทีมอาร์เซนอลในช่วงซัมเมอร์นี้แม้จะมีการเรียกร้องจากแมนยูไนเต็ดในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเกลเคเรสเป็นตัวเลือกอยู่เสมอนะครับท่ามกลางการเจรจากับเซสโก้โดยยังไม่มีการบรรลุข้อตกลงใดๆเกิดขึ้นอาร์เซนอลยังดูสถานการณ์ต่อไปขณะที่แมนยูไนเต็ดยังคงให้ความสนใจแต่เชื่อกันว่าดีลไม่น่าจะเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นเกลเคเรสกับทางอาร์เซนอลมีโอกาสมากกว่านะครับ ที่เหลือตอนนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของภาพนักเตะเชลซีที่ตอนนี้เริ่มที่จะลงฝึกซ้อมแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะได้เห็นนักเตะเชลซี เริ่มทยอยลงซ้อมที่สหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็เดี๋ยวรอลุ้นกันนัดแรก16นะฮะในวันที่16เจอกับ LAFC นะฮะส่วนฟุตบอล ชุดเล็ก U21 เนี่ยมีเตะชิงแชมป์ยุโรปอยู่โจนี่เควนด้าครับนักเตะอนาคตของเชลซีเนี่ยยิง2ประตูกับทำ1แอสซิสต์ให้กับทีมชาติโปรตุเกสด้วยก็ถือว่าค่อนข้างผลงานโดดเด่นนะสำหรับทางด้านของเควนด้ากับทีมชาติโปรตุเกสชุดเล็กส่วนข่าวซื้อขายอื่นๆที่น่าสนใจนะครับ ก็ มีเรื่องราว การเสริมทัพ อยู่พอสมควร นะครับ เริ่มจากการเดียนครับรายงานบอกว่ามิเกลอาร์เตต้าเนี่ยนะครับกับดีลของเบนจามินเซสโก้ก็ตอนนี้คือให้ความสนใจทั้งเซสโก้แล้วก็วิกตอร์เกียวเกเรสนะครับ ช่วงนี้ข่าวเกียวเกเรสเยอะมากนะฮะขณะที่โรมาโนรายงานว่าแอนดรูโรเบอร์สันเนี่ยนะมีโอกาสจะย้ายไปร่วมทีมแอตเลติโกมาดริดครับตอนนี้การเจรจาทั้ง2ทีมกำลังเกิดขึ้น นอกจากนี้ฟาบริซิโอโรมาโนรายงานว่าสเตฟานโนปิโอลี่ครับเตรียมอำลาอัลนัสเซอร์และก็เตรียมจะเข้ารับงานคุมทีมฟิออเรนติน่านะครับ ดิมาซิโอรายงานครับลิเวอร์พูลกำลังเดินหน้าเพื่อที่จะปิดดีลทางด้านมิลอสเคอร์เคสให้ได้ก่อนจะถึงสุดสัปดาห์หน้านะครับ ที่เหลือเนี่ยก็แทบจะไม่มีอะไรเลยครับแทบจะเงียบมากนะฮะข่าวเมื่อวานนี้เชลซีกับฮูโกอิกิเตเก้ก็เงียบแต่กลายเป็นว่ามีเรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้ามาแจมด้วยเขาบอกว่ามีการเจรจาระหว่างตัวแทนเอกิเตเก้กับแมนยู เริ่มชัดเจนขึ้นเมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมาโดยมีการพูดคุยกันในเชิงบวกเกี่ยวกับนักเตะแมนยูได้พูดคุยกับแฟรงก์เฟิร์ตและทราบถึงเงื่อนไขในการบรรลุข้อตกลงซึ่งถ้าแมนยูจะเอาเอกิเตเก้เนี่ยผมบอกเลยนะว่าหนักนะฮะระดับ80ล้านปอนด์มีแน่นะฮะส่วนสเปอร์เมื่อวานก็ here we go ครับเซ็นสัญญาถาวรกับมาติสเตลเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะก็ค่าตัวอยู่ที่35ล้านยูโรนะครับ ขณะเดียวกันครับทางฝั่งของ The Athletic เนี่ยเขาได้มีการจัดอันดับนะฮะทีม ranking ที่ได้เล่นในศึก FIFA Club World Cup นะครับโดยที่อันดับ1เนี่ยเป็นของไบเยิร์นมิวนิกนะครับอันดับ2เรอัลมาดริดอันดับ3เปแอสเชอันดับ4แมนซิตี้อันดับ5อินเตอร์ครับอันดับ6เชลซีอันดับ7ดอร์ทมุนด์อันดับ8แอตมาดริดอันดับ9ยูเว่อันดับ10เบนฟิก้าส่วนทีมดังๆอย่างอัลฮิลาลเนี่ยอันดับ14นะครับโดยที่ปอร์โตอันดับ13โบคาจูเนียร์อันดับ16นะฮะอันดับสุดท้ายคือออกแลนด์ซิตี้นะครับเชลซีเนี่ยถือว่าถ้ามองจากภาพรวมก็คือเป็นเต็ง6ของรายการนี้ครับ ข่าวเชลซีเนี่ยน่าจะประมาณนี้ครับไม่น่าจะมีเพิ่มเติมและในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาเดี๋ยวถ้ามีอัปเดตเพิ่มเติมติดตามได้ใน Facebook Fanpage ของปาล์ม3บาท5บาทแล้วกันนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ